ป้าดติ่โท้ สมคำล่ำลือนะแตกสามโตคุณบอกคุณแม่คะสามห้าสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาคลิปนี้นะคะกลับมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นจังไดกันแน่ เออรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะเลขบนนะคะออกไปที่สามห้าสองว่าสั่นเออเลขล่างสองศูนย์ว่าสั่นเด้ คือเป็นยังสั่นละบาทนี่ออกแบบนี้คุณพ่อคุณแม่คะเลยเฮ็ดให้แนวทางของพ่อเซียนสองห้องป้าดติ่โท้ บอกเลยว่าสมคำล่ำลือนะคะชื่อนี้การันตีความแม่นนะคะปล่อยแนวทางเลขรัฐบาลไทยมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคว่าสั่นแตกสามโตคุณบอกคุณแม่คะเลขออกสามห้าสองเป็นบอพ่อให้มาที่ห้าสามสองว่าสั่นจับคู่บนเข้าอีกต่างหากพร้อมฟันเน้นบนสองมาแน่นอนว่าสั่นจับมาให้แค่สามหางเข้าไปที่สองหาหาสองอีกตั้งหากปาติโทปาติโทโชว์หลักฐานเก่าก่อนตื่นเต้นแห้งนะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะบอกเลยว่าสมแล้วนะคะที่ เอฟ ซี ตามเนาะเกือบแมนบ่มีไผถามหาเกือบแมนเซียนซองบ่ขอมาให้ขอมาปุ๊บบอกแล้วนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดวงของพ่อเซียนสองห้องนะคะงวดแรกแหกมานตลอดเลยนะคะเจ๊ซองก็บอกแล้วแล้วพอปล่อยตัวเลขมาบ่หลายเนาะ ฟันบนสองเม็ดเดียวเออจับเลขสามตัวมาสองหางสี่สองหากับห้าสองสามว่าสั่นเข้าสามตัวห้าสองสามแล้วยังบ่พอนะคะจับคู่บนนะคะสองห้าสองสามสองสี่ว่าสั่นเด้เลขบนสองตัวท้ายออกไปที่ห้าสองนี่เด้เข้าเต็มเต็มสองห้าห้าสองบนเออเอาเดี๋ยวสิตามต่องวดให้นะคะเพราะว่าเอ่อปกติแล้วนะคะของพอเซียนสองห้องเนี่ยจะเป็นสูตรคำนวณคุณพ่อคุณแม่คะสูตรคำนวณในที่นี้หมายความว่าเลขออกปุ๊บนะคะพอสามารถคำนวณได้แต่ว่าก็ต้องถามพ่อก่อนว่าพร้อมสิปล่อยบอหรือว่าบางเทื่อนะคะพ่ออาจสิติดธุระอาจสิยังบ่ได้แต่ถ้าได้มานะคะมื้อนี้สิทักไปถามเพราะว่ามีเลขเล่าเนาะสิทักถามเลขเล่าสิแล้วก็สิถามไทยมาให้ต่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปพิจารณาหาอยากไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เนาะโอ้ยแม่นอีหลีนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะมาลุ้นกันงวดถัดไปแล้วกันเนาะว่าจะเป็นจังใดนะคะเว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะกะออก ถ้าออกเขาเอิ้นว่ายังอ่ะ อ่า ถ้าออกหาสามเออสมมุติเนาะอันนี้หนูก็เว้าใน ในส่วนที่แบบว่าแนวทางหลายๆแนวทางส่วนใหญ่ก็สิฟันไปที่หาสามสามหานะคะถ้าออกหาสามหาแปดจังสิว้าย มานกันทุกผู้ทุกคนนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าสิออกหาสองกับสองศูนย์ก็ยังมีผ้ามีผู้ผ้าเฮาโชคเฮาหมานอยู่สันดีส่วนใหญ่นะคะเอ่อก็จะเข้าในส่วนเลขวิ่งเนาะนะเลขวิ่งแม่นๆกับมาอีกแล้วนะคะฟันหนึ่งกับสองมาให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะสองมาทั้งบนทั้งล่างนะคะบ่น่าเชื่อเลยว่าเลขสองนี่สิมาทั้งบนทั้งล่างนะคะบ่มาโดนแล้วปึ๊บปั๊บมานี่ว้ายมาทั้งบนทั้งล่างโลดบะเนี่ยเออนี่เลขวิ่งแม่นๆนี่ ปกติแล้วเลขออกปุ๊บมือนี่สิได้ตัวแนวทางตัวเลขของเพิ่นทันทีนะคะถ้าได้มาแล้วติดตามไว้ให้ดีๆเซียนส่องจะนำเสนอคุณพ่อคุณแม่เบิ่งทันทีเลยนะคะภายในวันนี้เลยเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะมาทวนให้ฟังนะคะว่าแนวทางตัวเลขในงวดเมื่อกี้นะคะมีของผู้ใดเขาแน่นะคะแล้วก็งวดที่จะถึงเนี่ยสิบหกมิถุนายนเนี่ยเฮาควรเป็นตามของไผเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะพ่อเมืองกาญก็เอาอยู่อีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีแนวทางของพ่อเมืองกาญให้ด้วยนะคะดับตรงล่างนะคะติดตามได้เลยนะคะปีนี้ยังบ่หลุดจากงวดเลยนะคะสำหรับพ่อเมืองกาญนี่กะซอย เอฟ ซี ลดต้นทุนใดบ่หน่อยเลยเนาะอ่ะดับตรงพ่อร้อยเอ็ดนะคะก็เอาอยู่เหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ดับอีกสูตรสองของพ่อร้อยเอ็ดก็เอาอยู่คือกันค่ะคุณพ่อคุณแม่นี่ อ่าเลขล่างออกสองศูนย์เนาะเอาอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะเขาเป็นงวดที่สามแล้วนะคะอ่างวดนี้นะคะฟันเด่นสามรองแปดนะคะสามมาอิลีนะคะมาบนนะคะเป็นหลักร้อยเนาะในงวดนี้นะคะพ่อศรีสะเกษปล่อยต่องวดมาแล้วดีคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่างวดนี้มีที่เด็ดนะฟันเม็ดเดียวนะคะติดตามชมให้ดีๆนะคะอาจจะเป็นมือนี้ส่วงแรงๆเส้นซองจะเอามานำเสนอให้เบิงอ่ะคอยได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าคอยวางสิเออถ้ารอมันสิมันสิคือผู้อื่นโพดนะเอาคอยดีกว่า <laughs> โอ้ยหอนเด้มานั่งเบาในรถสันนี่อยู่เนี่ย อ่ะแล้วก็ที่เด็ดของเรานะคะแต่ว่ากะผิดแผนแน่จักหน่อยนะคะสำหรับแนวทางที่เอามาเปิดโตงวดแรกนะคะ เด่นล่างเม็ดเดียวนะคะเข้ามาสามงวดติดนะคะงวดล่าสุดฟันไปที่เลขสามเนาะอ่าเลขล่างมันออกสองศูนย์มันบ่มาล่างนะคะแต่ว่ามันแหลนขึ้นบนค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดนี้นะคะงวดที่สี่นี่ตามต่อนะคะเม็ดเดียวนะคะยังไงก็คุ้มนะคะถึงแม้ว่ามันเพิ่นจะบอกล่างแต่มันขึ้นบนหรือเพิ่นจะบอกบนมันลงล่างจังสิไผเป็นสายเมื่อยสายแลนสายมาราธอนสิมีกันเพื่อกันพลาดอยู่แล้วนะคะถ้าวิ่งเม็ดเดียวนะคะสิไปบนหรือไปล่างเฮามีกำไรแน่นอนว่าแต่มันมาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าน่าสนใจนะคะจำชื่อไว้เลยเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะ อ่า แล้วก็แนวทางของอาจารย์ม่วงหวานนะคะเปิดโตงวดแรกนะคะไอ้โมแมนงวดที่สองตัวนี้เออ อม่วงหวานนะคะฟันเด่นแปดกับสองมานะคะเลขวิ่งบ่เคยพลาดว่าสั่นเพิ่นว่ากะแมนของเพิ่นอีหลีนะคะงวดนี้เขาวิ่งสองไปนะคะกะจับตามองสำหรับเลขวิ่งกันแล้วกันเนาะว่างวดนี้เพิ่นจะฟันตัวใดนะคะสิได้ออกมาหาโตประกบลองเบิงนะคะหาถือเลขจับคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าเซียนเล็กอุบลนะคะกับเขาเลขวิ่งคือกันค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่าจับคู่ไว้นะคะห้าแปดห้าสามนะคะเนาะน่าเสียดายโอ้ยเซียนเล็กนี่เฉียดไปเฉียดมาหลายงวดแล้วนะคะแต่บอกเลยว่าเลขวิ่งวิ่งบนนะคะเซียนซองสังเกตเบิงนะคะค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะก็คือเป็นโตที่เพิ่นเน้นพร้อมเพิ่นให้โตเด่นบนมาสี่ห้าหกนะคะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าจะให้ฟันเม็ดเดียวก็คือเด่นห้าไปเลยเอาไปวิ่งเนี่ยจัดไปคือเลขห้านะคะงวดนี้หากะมาบนอิลีนะคะก็ติดตามได้เลยว่างวดที่จะถึงนี้นะคะเซียนเล็กเพิ่นจะฟันตัวใดเนาะ อ่าอุ้ยน่าเสียดายเนาะปูซุ่มเงียบนะคะปูซุ่มเงียบฟันล่างนะคะสองหางแขนแขนคุณบอกคุณแม่เกือบเป็นแตกของปูนะคะฟันหนึ่งหกกับสองหนึ่งมาสั่นว้ายเลขมันออกสองศูนย์เนาะเหือเงือดไหล <laughs> อ่ามีของใครเข้าอีกนะคะ อ่าของผู้เฒ่านำโชคนะคะเก้ากับศูนย์มาสั่นเลขเด่นนะคะพ่อกะบ่เคยผ่านอีหลีที่สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเด่นเก้ากับศูนย์มาสั่นเด้พ่อบอกมาเลยว่าจังได้กับมีโพไม่เห็นนะคะศูนย์กับมาอีหลีนะคะงวดนี้ศูนย์ลงลางเนาะ อ่ามีของใครอีกไหม อันนี้นะเสียดายอีหลีคุณบอกคุณแม่หนูก็ใส่ไปน้ำเพลินคือกันดิหนูบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่แนวทางนี่เปิดตัวงวดแรกเนี่ยที่มี เอฟ ซี เอามาฝากเฮานี่เนาะล่างอย่างเดียวนี่นะเออล่างอย่างเดียวสี่หางนี่เบิ่งดู เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่หนูก็มักศูนย์อยู่นะคะแต่หนูก็บ่คิดว่าสิเป็นศูนย์สองคือกันหนูก็ใส่เต็มที่ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์คือกันละไปเออเลขออกสองศูนย์กะว้ายออกไก่ก็นี่ก็บ่ได้เนาะจะเป็นมาออกก็เอ่อจอมเฮาซะเออเอาไม่คุณบอกคุณแม่ตามต่อกันเหมือนเดิมงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าอาจจะถูกก็ได้ใครจะไปรู้นะคะเนี่ยเนาะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้มาทวนมาพูดให้กันฟังนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะกับฝากทุกท่านติดตามไว้นะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเซียนส่องจะจัดทำแนวทางเลขลาวลงให้นะคะอาจจะมี สองถึงสาม คลิปนะคะติดตามได้เลยมาแก่มือกันสำหรับเลขลาวเฮามือแรงเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะตามให้เบิดทุกสำนักคือเก่าและก็จิถามพ่อเซียนสองห้องให้นะคะว่าเพิ่นจะปล่อยต่องวดบอถ้าพ่อปล่อยต่องวดปุ๊บได้มาเซียนซองจะรีบออกมานำเสนอให้เบิ่งนะคะแล้วก็มีแนวทางของเอ่อพ่อเมืองกาญนะคะก็จะนำเสนอในมือนี้นะคะฝากติดตามได้เลยนะคะแล้วก็มีแนวทางเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษทีเด็ดที่จะฟันเม็ดเดียวในงวดนี้ด้วยนะคะยังไงก็ คอยเบิงนะคะฝากเขามาเบิงเขามาเอาแนวทางตัวเลขเขามาให้กำลังใจกันนำแน่ก็ได้นะคะเออคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแนววางงวดนี้คุณพ่อคุณแม่โชคหมานบ่อ่ามีผู้ใดได้เฮบ่หรือมีผู้ประสบภัยคือจังเซียนส่องอีกบ่สันดีเออเฉียดไปเฉียดมาหนูเฉียดมาสามงวดแล้วคุณพ่อคุณแม่แบบ มันออกใกล้ๆเห็นไหมออกให้เฮาเสียดายเล่นเห็นไหมเออแต้มนึงเอียงไปจังสี่โอ้ยหนออ่ะงวดนี้ล่ะเบิ่งนะสิท่วงขึ้นบัลลังก์ให้ได้ว่าสั่นจากบัลลังก์อยู่ใส่ <laughs> อ่ะโอเคนะคะยังไงก็คลิปนี้นะคะก็มาพูดคุยกันนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะให้เซียนส่องได้หูน้ำแน่เนาะอ่ะคลิปนี้กับเวลาสมมาภาควรแล้วนะคะเดี๋ยวจังใดนะคะจะรีบลงคลิปแล้วก็จะรีบโทรสัมภาษณ์นะคะผู้เฒ่านำโชคในส่วนแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็นำเสนอแนวทางของแต่ละเซียนให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ